On that day, she probably could have never imagined that I would be standing before you now and speaking these words. I accept your nomination for Vice President of the United States of America. We have a president
นับตั้งแต่วันที่ โจไบเดนผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของพรรคเดโมแครต
who turns our tragedies into political weapons,
ติดต่อชวนให้คามาลาแฮร์ริสลงสมัคร
into purpose.
ตำแหน่งรองประธานาธิบดี
Joe will bring us together to build an economy
ชื่อของเธอคนนี้ก็กลายเป็นที่รู้จักและจดจำของคนทั้งโลก
that doesn't leave anyone behind.
ก่อนหน้านี้โจไบเดนเคยประกาศผ่านทางทวิตเตอร์ส่วนตัวว่าผู้สมัครชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดีหรือ running mate ของเขาจะต้องเป็นผู้หญิงอย่างแน่นอน ประวัติส่วนตัวและประวัติการทำงานของแฮร์ริสทำให้เธอกลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจของไบเดน ประกอบกับกระแส Black Lives Matter ที่เกิดขึ้นหลายเดือนก่อนหน้านี้
As I said, Joe, when you called me,
ชื่อเสียงและ อายุในวัย ห้าสิบ ห้าปีของเธอ เอง
I am incredibly honored by this responsibility,
รวมไปถึงประสบการณ์ ในการลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีก่อน หน้านี้
and I'm ready to get to work.
เป็นเหตุให้ไบเดน เลือกแฮร์ริสมายืนอยู่เคียง
I am ready to get to work.
คู่กับเขาในการลงสมัคร รับเลือกตั้งในที่สุด
After the most competitive primary in history, the country
First of all, is the answer yes?
The answer is absolutely yes, Joe, and I am ready to work. I am ready to do this with you, for you.
แฮร์ริสเกิดในเมืองโอ๊กแลนด์ รัฐแคลิฟอร์เนีย พ่อของเธอเป็นนักเศรษฐศาสตร์ชาวจาไมกาที่อพยพเข้ามาอยู่ในสหรัฐ ส่วนแม่ของเธอเป็นนักวิจัยโรคมะเร็ง และนักเคลื่อนไหวทางสังคมชาวอินเดียที่อพยพเข้ามาอยู่ในสหรัฐเช่นกัน แฮร์ริสจบการศึกษาด้านการเมืองและเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยโฮวาร์ด จากนั้นเธอจึงเข้าศึกษาต่อในคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย ก่อนที่จะเข้าทำงานในสำนักงานเขตอาลาเมดา
Mister Chairman,
เธอได้รับ เลือกให้เป็นอัยการของนคร
I'd like to be recognized to ask a question before we proceed.
ซานฟรานซิสโกถึงสองสมัย
The committee received just last night,
นโยบายที่ สร้างชื่อเสียงให้กับแฮร์ริสคือความเอาจริงเอาจังต่ออาชญากรรม
less than fifteen hours ago, forty-two thousand pages of documents that we have not had an opportunity to review
ทั้งที่ไม่ใช่เรื่องความรุนแรง อย่าง ธุรกิจที่ทิ้งสารเคมีลงในแหล่งน้ำ หรือ ดำเนินคดีผู้ครอบครองกัญชาเป็น
or read or analyze.
จำนวนมาก
You are out, you're out of order.
ในขณะที่อัตราการจำ
I'll
คุกจากการมีกัญชาในครอบครอง
We cannot possibly move forward, Mister Chairman, with this hearing.
ต่ำลงกว่าในอดีต
Extend a very warm welcome
นอกจากนี้
We have not been given an
to Judge Kavanaugh
ในด้านอาชญากรรม
opportunity
คามาร่าได้จัดตั้งหน่วยงานที่ดูแล
and his wife, Ashley,
nominee.
อาชญากรรมที่เกิดขึ้นจากอาวุธปืนโดยเฉพาะ
two daughters.
Did you have any communications with Russian officials uh, for any reason during the campaign that have not been disclosed
แฮร์ริส มักจะพยายาม ยื่นโทษจำ คุกให้กับคนที่มีอาวุธจู่โจมใน ครอบครอง และพยายามให้โทษ
to public night?
สูงสุด กับผู้ต้องหา คดีอาชญากรรม
Well, the A C A went, in fact, through one hundred and six public hearings.
ที่เกี่ยวข้องกับ อาวุธปืน มากไปกว่านั้น คือการเปิดฐาน
It incorporated more than one hundred and seventy Republican amendments.
ข้อมูล ให้ประชาชนสามารถตรวจสอบสถิติทางอาชญากรรมได้
The whole process took an entire year.
เธอจึงถูก เรียกว่าเป็นอัยการ หัวก้าวหน้า ภาย หลังแฮร์ริสได้รับเลือกตั้งให้เป็นวุฒิสมา
But this health care plan
ชิกรัฐแคลิฟอร์เนียในปี
involves no hearings,
สองพันสิบเจ็ด
no bill text.
ขณะที่พรรครีพับลิกันยังคงเสนอชื่อไมค์เพนซ์ลงสมัครชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดีของสหรัฐเป็นครั้งที่สอง ย้อนกลับมาในเดือนกรกฎาคม สองพันสิบหก ชื่อของไมค์เพนซ์ยังไม่เป็นที่รู้จักของคนสหรัฐอเมริกา จนกระทั่งเขาตอบรับการเสนอชื่อเป็นผู้สมัครชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดีของสหรัฐ
I accept your nomination to run and serve as Vice President of the United States of America.
เหตุผลที่โดนัลด์ทรัมป์เลือกอดีตวุฒิสมาชิกจากรัฐอินเดียนาคนนี้ขึ้นมาเป็นคู่รันนิ่งเมทคือเพนซ์เป็นที่ชื่นชอบในกลุ่มอนุรักษ์นิยมและมีประสบการณ์การทำงานที่น่าสนใจ เพนซ์เกิดในครอบครัวชาวคาทอลิกที่เคร่งในศาสนาและเป็นสายอนุรักษ์นิยมในรัฐอินเดียนา เขาเรียนจบประวัติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยแฮโนเวอร์
Give anyone a license to discriminate.
ก่อนที่จะเรียนต่อด้าน กฎหมายที่มหาวิทยาลัยอินเดียนา
The Religious Freedom Restoration Act in Indiana does not give anyone the right to deny services.
เพนซ์ได้รับแรงบันดาลใจในการลงเล่นการเมืองจากอดีตประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีของพรรคเดโมแครต และยังเคยลงคะแนนเลือกจิมมี่คาร์เทอร์จากพรรคเดโมแครตให้เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐในสมัยที่สอง แต่สุดท้ายคาร์เทอร์ก็พ่ายให้กับโรนัลด์เรแกนจากพรรคริพับลิกัน เพน ซ์เคยทำงานในวงการสื่อมวลชนเ
I do.
ป็นพิธีกร
I thank God for you.
รายการวิทยุและโทรทัศน์ ก่อนจะได้รับเลือกให้เป็นผู้
The American flag that'll be flying out in the,
ว่าการรัฐอินเดียนาในปี สองพันสิบสาม
in the front step of the
ผลงานในฐานะผู้ว่าการรัฐของเพนซ์ขัดกับนโยบายของพรรคริพับลิกันในบางเรื่อง อย่างการลดอัตราภาษีในรัฐอินเดียนาลงมาต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์แต่ก็ยังมีที่อนุรักษ์นิยมสุดโต่งไม่ว่าจะเป็นการออกกฎหมายต่อต้านการทำแท้ง ส่งผลให้เพนซ์ได้รับเลือกให้เป็นประธานการประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสังกัดพรรคริพับลิกันในเวลาต่อมา ด้วยชื่อเสียงและความนิยมที่เพนซ์ได้รับจากพรรคริพับลิกันทำให้เขาได้รับการเสนอชื่อลงสมัครตำแหน่งรองประธานาธิบดีเมื่อสี่ปีที่แล้ว ในครั้งนี้เพนซ์ตอบรับการลงสมัครชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดีเคียงคู่กับทรัมป์อีกครั้ง
eighty-seven years young. And Mom follows politics very closely.
โดยเขาให้เหตุผลว่าเขาชื่นชมในวิสัยทัศน์และการทำงานของทรัมป์
I humbly accept your nomination to run and serve as Vice President of the United States.
หลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และมีปัจจัยอีกหลายอย่างที่กำลังสั่นคลอนการเมืองของสหรัฐอยู่ในขณะนี้ เวลา แปดนาฬิกาของเช้าวันที่ แปด ตุลาคมตามเวลาประเทศไทย คามาลาแฮร์ริส ผู้สมัครชิงรองประธานาธิบดีจากพรรคเดโมแครต และไมค์เพนซ์ ผู้สมัครชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดีจากพรรคริพับลิกัน กำลังจะขึ้นเวทีดีเบตประชันวิสัยทัศน์อย่างเป็นทางการ ซึ่งทุกคำพูดของพวกเขาจะกลายเป็นหนึ่งในสิ่งที่คนทั่วโลกจับตามองอย่างใกล้ชิดมากขึ้น นับจากนี้ กัญญาณัฐ เตโชติอัศนี Thai PBS World รายงาน